ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเขาเรียกว่าเป็นปางสองพี่น้องครับ ซึ่งอยู่ในเมืองศรีเทพสร้างขึ้นมา ใช้ในศาสนาฮินดูครับ เป็นสถาปัตย์ ที่สร้างในสมัยเขมรโบราณก็คือสมัยพุทธวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด ที่เขมร ขยายอำนาจมาหลังสมัยธราวดีครับ เป็นการสร้างคนละสมัยกัน เพราะว่า เห็นเขาบอกว่าพระปรางองค์ใหญ่กับองค์น้องนี่ก็สร้างคนละยุคละสมัยกันมี ทับหลังเป็นรูปพระอุมา พระ อุมามเหศวรครับ อยู่ด้านในเขาก็บอกว่าอายุประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปีก็คือ สมัยที่เขมรเรืองอำนาจ นาจมาครับ อันนี้ผมจะให้ชม ก่อนที่จะขึ้นฐาน ของปางสองพี่น้อง ดูที่เห็นโล่งๆยาวๆนี้เป็นทางเดิน ที่ปูด้วยหินศิลาแลงครับ ผมเข้าใจว่า น่าจะปูเพื่อเป็นทางเดินของคนสมัยก่อน นะขึ้นสู่ โบราณสถานซึ่งขึ้นสู่ศาสนสถานนะ ศาสนสถานสมัยก่อนนี้ครับ สิ่งที่เขาจะขาดไม่ได้ผม เคยฟังวิทยากรบรรยายเขาใช้ในการอาบน้ำชำระร่างกาย ก่อนที่จะขึ้นทำศาสนพิธีครับ เนี่ย รูปปั้น อะไรต่างๆ ยุคเรามันก็คงมาถึงแหละมีคนเอาไปก่อนครับ เพราะว่าของพวกนั้นรับรองไม่ไหม้ไฟแน่ ก็ ถ้าถ้าดูจากทางเดินอันนี้สร้างทีหลังครับ สร้างทีหลังเขาข้างนอกเขาข้างในอยู่หลายปีสร้างคนละยุคคนละสมัยกัน ห้ามปีนป่ายโบราณสถานนะ ใครจะไปปีนเนาะ นี่ที่เห็นฐานอย่างนี้ ผมเข้าใจว่าสมัยก่อนก็น่าจะเป็น จะเรียกศาลาไหมครับ ที่เหลืออย่างนี้คือศาสนสถานนะครับส่วนที่อยู่อาศัยบ้านเรือนคนที่มัน คงโดนไฟไหม้ไฟเผาไปตามกาลเวลา นะเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไป ที่ปางสองพี่น้อง ตรงนี้จะมีวิทยากรให้ความรู้แล้วนะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ก็ต้องถาม ก็สวัสดี เพื่อนๆที่เข้ามารับผมตอนนี้กี่คนนะสามสิบกว่าคนนะครับ เขาบอกว่าห้ามขึ้น ห้ามขึ้นแล้วผมจะไปดูด้านในได้ยังไง เขาไม่ให้ขึ้นครับถ้ากล้องออกขนาดนี้ผมขึ้นผมก็โดนตามจับ เขาไม่ให้ขึ้นนะครับข้างในเข้าไม่ได้องค์พี่สร้างก่อน องค์น้องสร้างทีหลังนะ อันนี้คือพระปรางสองพี่น้อง อันนี้องค์น้องไม่ได้เขียนห้ามนะครับจะเข้าดูห้ามโยนเหรียญนะ มีกล่อง <laughs> ไม่ได้บูชากล่องกล่องติ๊บ เขาบอกว่ามีทับหลังยังลวดลายชัดเจนอยู่น่าจะองค์ใหญ่ครับผม เข้าไปไม่ได้ ดูจากอิฐสมัยก่อนเขาเขาทำก้อนอิฐเผาอิฐมอญทำเป็นแล้วครับ ส่วนที่มันติดกันอยู่ได้ เมื่อก่อนผมสงสัยว่ามีปูนปูนใช้หรือเหรอ คำเฉลยก็เขาบอกออกมาแล้วนะครับเป็นยางไม้ ผสมกับดิน ที่เผาให้แห้งแล้วก็ป่นเหมือนปูนนะฮะ ผสมกันเป็นยาง อันนี้เขาเขาไม่ให้เข้าครับ ก็เลยไม่เห็นทับหลัง อันนี้เป็นบริเวณปางสองพี่น้อง จะรอบๆเขาก็จะมีบ่อของเขาไป นี่ครับ สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันแน่ๆที่ขยาย อิทธิพลอำนาจมา เขาไม่ให้เข้าครับถ้าเข้าก็ต้องขออนุญาตก่อน ก็คงจะให้ดูแต่รอบนอก ก็ประวัติ ผมก็อ่านจากที่เขาเขียนไว้ข้างหน้าแหละเขาบอกว่าห้ามปีนป่ายใครจะปีนไม่รู้ ก็อายุประมาณ เจ็ดร้อยปีครับถ้าพุทธวรรษที่สิบแปดมาเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยถึงสองพันก็สองร้อยปีห้าร้อยปีเจ็ดร้อยกว่าปี สวัสดีครับ ข้างในเขาไม่ให้ขึ้นนะครับดูไม่ได้ข้างหลังนี่นี่นี่ ของเก่ายังเหลือร่องรอยสมบูรณ์อยู่ เดี๋ยวผมจะลงด้านนี้เลย
อันนี้ชมแล้วนะคะ
ชมแล้วครับข้างในเขาไม่ให้เข้าใช่ไหม
ข้างในปรางองค์ที่ไม่ให้เข้าเพราะเราไม่มั่นใจว่าโครงสร้างข้างบนแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน
เห็น แข็งแรงไหม ครับ
เราเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวก็เลยไม่ให้เข้าแต่ส่วนที่เข้าได้คือปราง องค์เล็กเพราะว่าข้างบนมันพังไปหมดแล้วค่ะสามารถเข้าไปชมได้
จุดนี้มีมัคคุเทศก์ให้ความรู้นักท่องเที่ยวแล้วนะครับ นี่ครับ
ค่ะ
มัคคุเทศก์
แล้วก็ถ้าถัด
ของอุทยาน
ถ้าถัดจากจุดนี้ไปก็จะเป็นตัวโบราณสถานเขาคลังในนะคะ
ครับ
อันนั้นจะเป็นวัฒนธรรมการสร้างแบบทวารวดีซึ่งก็คือเก่ากว่าจุดตรงนี้ค่ะอายุตรงนั้นจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีจุดเด่นและเอกลักษณ์ของที่นั่นจะอยู่ที่ลวดลายปูนปั้นคนแคระที่อยู่รอบๆฐานที่ล่าสุดได้มีทางเอกชนนำไปทำเป็นไอศครีมคนแคระก็คือได้ลวดลายไปจากรอบฐานที่อยู่ใต้หลังคา
เห็นโรงงานไอติมแล้วครับขี่รถผ่านมา
อ๋อ
อันนี้มีวิทยากรให้ความรู้แล้วนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา สี่ร้อยเจ็ดสิบ คนครับดูไลฟ์สดตอนนี้ คนให้ความรู้ แต่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับก็รู้เท่าที่ที่พูดไปนั่นแหละผมว่าอ่านจากด้านหน้ามา คือเขาสร้างมาสมัยพุทธวรรษที่ สิบเจ็ด สิบแปด ก็คือ สมัยเขมรเรื่องอำนาจขยายอิทธิพลมา น่าจะสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะฮะ
ใช่
ใช่ครับที่เห็นปางกู่ที่ชัยภูมิที่เห็น โอ้เยอะครับ ปราสาทเขมรโบราณ ถ้าใครเคยไปทางเมืองกาญกาญจนบุรีก็มี
ใช่ค่ะปราสาทเมืองสิงห์ค่ะ
ปราสาทเมืองสิงห์ทางสุโขทัยนี่ไม่ค่อยเห็นนะเห็นที่ลพบุรีใช่ไหมที่ชัดเจนมาก
ใช่
ทางสุโขทัยนี่เหมือนกับว่าเขาเพิ่งไปลบลาฆ่าฟันกันใหม่ๆเขายังไม่ได้สร้างมั้งครับ เพราะว่ากำลังสู้กับเมือง โยนกนครต่อมาก็เป็นพ่อขุนศรี พ่อขุนผาเมืองครับที่เรารู้ประวัติศาสตร์ที่รบกับเขมร เพื่อยิ่งแย่งแย่งชิงดินแดนกันอยู่ ก่อนที่เขมรจะหายไป กลับไปอยู่เขมรละมั้งผมว่า ผมเคยไปเที่ยวเขมรอาณาเขตเขาเขียนไว้ติด อินเดีย แล้วก็จีน ของเขานะ ถ้าเวียดนามนี่ก็น่าจะได้ทั้งหมดเพราะว่าผมเห็นมีปราสาทเขมรโบราณที่เวียดนามด้วยครับนอกจากปราสาทวัดภูที่ลาว ที่เวียดนามอารยธรรมเขมรเขาก็ไกลเหมือนกันแสดงว่าสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สร้างนครวัดนครธมนี่ ในสมัยนั้นจะรุ่งเรืองเกินเขมร ไม่น่าจะมีแล้วมั้งครับ ถ้าดูดูประวัติศาสตร์ พระเจ้ามรกตนี้เคยไปอยู่นครวัดนครธมใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าผมเคยไปเที่ยวเวียงป่าเป้าครับ เวียงกุมกามเขียนจารึกไว้ว่ากษัตริย์กษัตริย์เมืองพุกามทางพม่าจะยกทัพมาตี ตีนครวัดนครธมเอาง่ายๆ ไปตีเอาพระเจ้ามรกตครับเขาเขียนไว้อย่างนั้น ก็ ใส่คำว่าเงืดเนาะ เดินทัพด้วยช้างกว่าจะถึงนครวัดนครธมครับ แทนที่กองทัพที่เดินนี่จะเสียเปรียบพวกตั้งรับ เขาก็บอกว่ามันได้เปรียบเพราะว่า เขาเข้าเมืองไหนเขาก็กวาดเอาคนเมืองนั้นไปแรงงานไปเป็นคนใช้ประมาณนั้นไม่อยากใช้คำว่าทาสเนี่ย ก็คือผู้ชนะเป็นนายผู้ชนะผู้แพ้ก็เป็นบ่าวเป็นคนรับใช้ประมาณนั้น ก็ประวัติของพระแก้วมรกตถ้าใครตามเรื่องนี้ก็ ไม่รู้นะแล้วแต่คนชอบ แต่ผมก็ชอบผมก็เลยว่ามันดุดัน <laughs> อันนี้อันนี้คือสร้างใหม่หรือแต่สมัยโน้น
อันนี้เป็นร่องรอยของตัวรางโสมสูตรเดิมๆอะค่ะ
อันอันนี้ไม่ใช่หินทรายนะครับเป็นหินคล้ายๆหินอะไรพี่หินแกรนิต
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ
ที่นำมาสลักเป็นร่องน้ำมนต์ค่ะ
อันนี้เขาเขาไม่น่าจะได้มาจากแถวนี้ครับ ของของเขมรโบราณเนี่ย ถ้าเขาสร้างเขาจะใช้หินก้อนใหญ่อันนี้ศิลาแลงเขาจะมีรอยเจาะการหามมาจะต่าง ถ้าอย่างเขาคังในนี้สร้างก่อนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะเขาบอกว่าคนละยุคสมัยนี้เจ็ดร้อยปีแล้วสีเทพอ่ะ
อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ค่ะ
แล้วพังสีเทพ
เท่ากันกับปางสองพี่น้อง
ประมาณนั้นนะเขมรเข้ามาสร้าง ก็คนดูเริ่มเบื่อแล้วครับเหลือสองร้อยสามสิบคนแล้วเดี๋ยวต่ำกว่าร้อยผมออกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเจอกันใหม่ที่เขาข้างในสำหรับความรู้เอาจาก อ่าเขาเรียกอะไรนะวิทยากรเนาะ
ค่ะ
ของโบราณสถานนะครับเขาจะรู้รู้ชัดกว่า ก็สำหรับพี่ที่มาคอมเมนต์นะขอบคุณมากครับสำหรับความรู้ผมไม่ได้เป็นนักโบราณคดีครับผมมาเที่ยวอันไหนที่พูดไม่ถูกก็ให้ความรู้มาได้ครับขอบคุณโอ้ยไม่อยากออกเลยยังไม่ต่ำกว่าร้อยเลยคนก็เริ่มหนีแล้วเหลือสองร้อยสี่สิบคนนะ
ต้องพาไปชมจุดต่อไปค่ะ
เดี๋ยว
ยอดวิวก็จะได้ขึ้นอีก
<laughs> จุดจุดใหม่ผมก็จะเอาคลิปใหม่ครับ <laughs> สิบเอ็ดนาทีก็ก็จะออกที่อุ้ยเหลือสามร้อยสี่สิบคนครับเดี๋ยวผมจะออกจากปางสองพี่น้องเจอกันใหม่ที่เขาข้างในนะครับสิบเอ็ดนาทีขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมหุ่นตั้งหกร้อยแปดสิบสี่คนนะ
โอ้โหแสดงว่าแฟนคลับเยอะนะคะเนี่ย
สิบเอ็ด ไม่อยู่